ขอโทษค่ะ นี่เธออีกแล้วเหรอเนี่ยแกเป็นอะไรกับฉันนักหนาเนี่ยฮะ นี่แกทำงานที่นี่ด้วยเหรอ
เออใช่ค่ะ ฉันมาฝึกงานที่นี่หลายเดือนแล้ว
อ๋อเหรอ งั้นแกก็รู้ไว้ด้วยนะ ว่าฉันเนี่ยคือเลขาของท่านประธาน
อ๋อเหรอคะ
แกก็ควรยกมือไหว้ฉันสิ และต่อไปนี้เนี่ยนะ แกก็ต้องมาเป็นคนรับใช้ฉันด้วย
แล้วทำไมฉันต้องทำแบบนั้นล่ะคะ
ขับวิน ฮะ นี่เลยาทำไมเธอคบกับคนแบบนี้ล่ะ ทำไมเหรอ
สักครู่นะคะ
ค่ะ
ใจเย็นนะพี่ว่ากำลังตักให้อยู่จ้า
ได้เลยค่ะ
เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วจ้า
ดูซิจะอร่อยเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมสิ
ค่ะ
งั้นพี่ว่าขอตัวกันนะจ๊ะ
ครับ
อุ้ย
กินเยอะๆนะคะพี่โด่ง
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เออเลยาเดี๋ยวเย็นนี้พี่มารับนะ
อ๋อ ได้ค่ะ แต่ถ้าพี่โด่งเหนื่อยกลับเข้าบ้านไปพักผ่อนก่อนก็ได้นะคะ
ไม่เหนื่อยหรอก พี่ทำได้อยู่แล้ว
แน่นะ
อืม ไปกินต่อ
ได้ค่ะ
วันนี้เป็นไงครับคุณอาย อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ วันหลังเนี่ยพาไอไปกินอีกนะคะ
ไม่ต้องวันหลังแล้วครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผมมารับไปกินก็ได้นะครับ
อุ้ย คนอะไรอ่ะ ทั้งหล่อทั้งรวย แถมยังใจดีอีกอ่ะ แบบเนี้ยก็หลงรักแย่เลยสิคะ
คุณอายก็พูดเกินไปครับ
งั้นเดี๋ยวไอเข้าไปทำงานก่อนนะคะ
ครับผม
เจอกันค่ะ
บ๊ายบายครับ
โอ๊ย วันนี้ฉันอิ่มจังเลยอะ เลยา นี่เจมส์แฟนฉันอะเขาพาฉันไปกินร้านอาหารหรูมา อร่อยมาก แล้วเธอไปกินอะไรมา
อ๋อ ฉันก็ไปกินอาหารปกตินี่แหละ นี่ข้าวแกงข้างออฟฟิศเนี่ย
อุ้ย ดูสิ ยังไม่ทันขาดคำเลยอะโทรมาพอดีเลย ฮัลโหล ว่าไงคะเจมส์ อ๋อ ได้สิคะ วันเสาร์นี้ใช่ไหมคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวอาชวนเพื่อนไปด้วยนะคะ ค่ะ นี่เลยา เดี๋ยวเสาร์เนี้ยเราไปกินข้าวกันนะ แล้วก็ชวนแฟนเธอไปด้วยล่ะ
อืมได้ดิ เดี๋ยววันหยุดนี้เจอกันนะ
โอเค ทำงานต่อ
ดูสิมีงานอะไรทำบ้างเนาะ
คุณลูกค้าเชิญทางนี้เลยครับ เชิญนั่งครับ
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอเมนูหน่อยสิ
นี่ครับ รับอะไรเป็นพิเศษก็สั่งได้นะครับ
อืม ฉันเอาเป็นสปาเกตตี้หนึ่ง เจมส์นะคะทานอะไรดี
อะไรก็ได้ครับ เพราะคุณอายอะรู้ใจผมที่สุด
เออ แล้วเลยากับแฟนล่ะ สั่งอะไรบ้างดิ
พี่โด่งทานอะไรดีคะ
อะไรก็ได้จ้ะสั่งเลย
งั้นฉันเอาเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นสองที่ค่ะ
เส้น รอสักครู่นะครับ
ค่ะ
เออเลยา นี่เจมส์แฟนฉัน เขาทำธุรกิจนำเข้าอะไหล่รถยนต์จากต่างประเทศ
สวัสดีค่ะ เห็นอายพูดถึงอยู่บ่อยๆนะคะ
เออ แล้วเจมส์เนี่ยนะ วันๆเนี่ยเขาแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แค่โทรกิ้งเดียวสั่งให้ลูกน้องเนี่ยจัดการให้ทุกอย่างแล้ว แล้วแฟนเธอทำธุรกิจอะไรล่ะ
ขับวินครับ
ขับวิน ฮะ นี่เลยา ทำไมเธอคบกับคนแบบนี้ล่ะ
ทำไมเหรอ ฉันก็คบกับ พี่โด่งมาหลายปีแล้วนะ
ฉันอายจังเลยอ่ะ แล้วก็รับไม่ได้ด้วยอ่ะ ที่ต้องมานั่งร่วมโต๊ะกินข้าวกับคนขับวินแบบเนี้ย ฉันว่านะ เธอหาแฟนที่มันดีกว่านี้ดีกว่า
นี่ ทำไมฉันต้องหาใหม่ด้วย ฉันคบกับพี่โด่งมาตั้งนานแล้วนะ
แต่ ชีวิตเธอเนี่ย มันจะไม่ดีขึ้นเลยนะ ถ้าเธอยังคบกับคนขับวินแบบเนี้ย
เอาละครับ อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ ถ้าพวกคุณไม่อยากกินข้าวร่วมโต๊ะกับผมเนี่ยเดี๋ยวผมย้ายให้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆก็อยากให้คุณลองกินอาหารหรูๆแบบนี้บ้างอะครับ
พี่โด่งคะ ถึงจะทานอาหารที่นี่ก็คงไม่อร่อยแล้วแหละ เรากลับกันเถอะค่ะ ขอตัวนะคะ
ฉันอะ
นี่เจมส์ ฉันว่าแล้วเงินในบัญชีไม่เหลือสักบาท เพราะแกเอาไปเลี้ยงอีนางนี่หมดใช่ไหม
นี่ใครเหรอคะเจมส์
เออเออ เออ
จะใครล่ะก็ฉันเนี่ยเป็นเมียมัน ทุกวันเนี้ยมันยังขอตังค์ฉันใช้อยู่เลย
นี่คุณเจมส์ ไหนคุณบอกว่าคุณไม่มีเมียไงคะ แล้วแถมคุณยังบอกว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอีกอะ
คุณคะทีหลังน่ะอย่ามักง่ายหัดฉลาดซะมั่งอย่าให้เขาหลอกง่ายๆสิคะ เจมส์ถ้าคุณไม่กลับบ้านกับฉัน คุณเลิกกับฉันไปเลย
เออ เอิญ เอิญรอผมด้วย
นี่มันอะไรวะเนี่ย ฉันโดนหลอกเหรอ
พี่โด่งคะ นั่นอายดิคะ เราลงไปดูหน่อยไหมคะ ไป อาย อายจริงๆด้วยทำไมเธอมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้
เลยาไอ้เจมอะมันหลอกฉันมันมีเมียอยู่แล้วอะฉันไม่น่าหลวมตัวไปคบกับมันเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกแก
แล้วทำไมวันนี้ พี่โด่งแต่งตัวดูดีจังเลยอะแถมยังขับรถหรูมาอีกอะ
คือพี่จะพาเลยาไปดูตลาดที่กำลังจะเปิดใหม่เนี่ย
ฮะ ดูตลาด
พอดีที่บ้านพี่โด่งอ่ะเขาทำธุรกิจตลาดเปิดให้เช่าสองสามที่แล้วอ่ะเวลาว่างๆนะพี่โด่งเขาก็จะไปขับวินหน้าตลาดเขานั่นแหละ ก็จะสานสัมพันธ์กับวินหน้าตลาดอ่ะ
เลยา ฉันขอโทษนะที่มองคนผิดไปอ่ะ เธอเนี่ยโชคดีนะที่ได้พี่โด่งเป็นแฟนอ่ะ คุณโด่งคะฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคนเรามันผิดพลาดกันได้ ไปครับ เดี๋ยวผมไปส่งไป
ไป
ไปครับ
ไม่เป็นไรหรอกไป
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ดีค่ะ
อยากได้ตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ
อืมตัวนี้ก็สวยดีนะคะ
ค่ะ งั้นพี่ขอตัวก่อนนะคะ
ขอโทษค่ะ
ค่ะ
อืม ขอโทษนะคะ ตัวนี้ฉันเลือกแล้วค่ะ
แต่ฉันก็ดูอยู่นะคะ ไม่เห็นจะต้องมีปัญหาเลยอะ เมื่อกี้ก็ชนฉันแล้วรอบนึง นี่คุณตั้งใจจะหาเรื่องฉันหรือเปล่าคะ
เออฉันไม่ได้ตั้งใจจะหาเรื่องคุณนะคะ ก็แค่ มาเลือกซื้อเสื้อผ้าเหมือนกัน
แต่ว่าคุณเนี่ยดูเหมือนจะจงใจเดินตามฉันตลอดเลยนะคะ
เออเออคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะเออ ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าทั้งสองท่านอาจจะมีการเข้าใจผิดกันหรือเปล่าคะ
นี่เกเข้าข้างใคร ฉันเป็นลูกค้าประจำที่นี่นะ
ไม่ได้เข้าข้างใครหรอกค่ะเพียงแต่ว่าฉันไม่อยากให้มีปัญหาภายในร้านนะคะ
ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เราก็แค่มาเลือกซื้อเสื้อผ้าเหมือนกันเท่านั้นค่ะ
ก็ดี ฉันจะไปฟ้องพี่ชายฉัน เพราะว่าร้านเนี่ยอยู่ในเครือบริษัทของพี่ชายฉัน กินโดนดีแน่
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
ไม่เป็นไรค่ะ
เลือกตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณก๊อตครับคือผมวันนี้มา เอาน้องสาวผมมาแนะนำครับอันนี้อายนะครับเพิ่งเรียนจบมาอยากจะมาหาประสบการณ์ในบริษัทใหญ่ๆอะครับ
สวัสดีครับคุณอาย เห็นว่าคุณเพิ่งเรียนจบมาแล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะท่านประธาน ไอต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้โอกาสไอได้ทำงานที่นี่อะค่ะ
ผมว่างานของน้องสาวผมเนี่ยน่าจะเหมาะกับเป็นเลขาของท่านประธานนะครับผมว่าน่าจะเหมาะ แล้วอายเนี่ยเขาเรียนเก่งมากๆเลยครับก็น่าจะเหมาะกับงานนี้
อืมตำแหน่งเลขาเนี่ยครับเป็นงานที่สำคัญนะครับ และก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วย อีกอย่างก็ต้องละเอียด ว่าแต่คุณอายพร้อมเริ่มงานไหมครับ
พร้อมค่ะ อายมั่นใจแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ อายพร้อมที่จะเรียนรู้งานจากท่านประธานค่ะ
งั้นก็ลองดูนะครับ แล้วก็เริ่มงานวันพรุ่งนี้เลยแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านประธานผมรับรองได้เลยนะครับว่าน้องสาวผมคนนี้เนี่ยจะไม่ทำให้ท่านประธานนั้นผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ เห็นไหมล่ะ
อุ้ย ดีใจจริงๆอะพี่แป๊ะ
แกก็ตั้งใจทำงานกันละกันฉันบอกแล้วว่าแกทำได้
แน่นอน ขอโทษค่ะ นี่เธออีกแล้วเหรอเนี่ยแกเป็นอะไรกับฉันนักหนาเนี่ยฮะ นี่แกทำงานที่นี่ด้วยเหรอ
เออใช่ค่ะ ฉันมาฝึกงานที่นี่หลายเดือนแล้ว
อ๋อเหรอ งั้นแกก็รู้ไว้ด้วยนะว่าฉันเนี่ยคือเลขาของท่านประธาน
อ๋อเหรอคะ
แกก็ควรยกมือไหว้ฉันสิ และต่อไปนี้เนี่ยนะแกก็ต้องมาเป็นคนรับใช้ฉันด้วย
แล้วทำไมฉันต้องทำแบบนั้นล่ะคะ ในเมื่อคุณเป็นเลขาไม่ใช่เจ้านายของฉัน
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ ฉันคือเลขาของท่านประธานนะแกอยากลองดีมากใช่ไหม
แล้วทำไมฉันต้องฟังคำสั่งคุณด้วยล่ะคะ คุณก็แค่เลขา
นี่ถ้าแกไม่อยากตกงานเนี่ยนะ แกก็เช็ดรองเท้าให้ฉันสิ ไม่งั้นเนี่ยนะฉันจะให้พี่ชายของฉันไล่แกออก
ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นล่ะคะ ฉันมีงานอื่นต้องทำเยอะแยะ ถ้าคุณอยากให้ใครเช็ดรองเท้าให้คุณแล้วก็ไปหาคนอื่นนะคะ ฉันไปก่อนนะ ฉันรีบทำงาน
พี่แป๊ะ อายไม่ยอมนะคะพี่แป๊ะต้องไล่พนักงานตัวดีนั่นออกไปเลยนะคะ
เป็นอะไรอะอาย แล้วทำไมแกถึงอยากจะไปไล่เขาออกขนาดนั้นอะ
ก็มันชอบทะเลาะกับอายอะค่ะ แล้วมันยังกล้าเถียงอายอีกนะคะ แถมมันเนี่ยยังทำตัวยั่วโมโหอายทุกวันเลยค่ะอายเนี่ยเป็นถึงเลขาท่านประธานนะคะแต่พนักงานธรรมดาแบบนั้นมาทำท่าทีแบบนี้ได้ยังไงอะพี่แป๊ะต้องจัดการไล่มันออกไปเลยนะคะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆก่อนอาย เฮ้ย แกก็พูดอยู่ว่าแกเป็นถึงเลขาท่านประธาน และแกจะไปทะเลาะกับพนักงานระดับนั้นทำไม มันไม่เหมาะสมเลย
แต่มันแกล้งอายก่อนนะคะอายเนี่ยเป็นคนไม่ยอมใครอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ถูกลงโทษเนี่ย อายก็ทนไม่ไหวแล้วนะคะ พี่แปะต้องจัดการแล้วก็ไล่มันออกไปนะคะ
อายฟังพี่ก่อนนะ แกจะมาใช้ตำแหน่งเลขาท่านประธานอ่ะ ข่มขู่พนักงานคนอื่นอ่ะ พี่ว่ามันไม่โอเค และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดแกมีปัญหาอะไรอ่ะ แกก็มาหาพี่ มาคุยกับพี่ก่อน พี่จะช่วยแกแก้ปัญหาเอง ไม่ใช่ใช้อารมณ์แบบนี้
แต่ว่า
ไม่มีแต่ทั้งนั้นอ่ะ ถ้าพี่จะจัดการเรื่องเนี้ย พี่จะจัดการให้เหมาะสมและถูกต้องที่สุด ไม่ใช่จัดการแบบตามอารมณ์ของแกแบบเนี้ย
พี่แป๊ะ
นี่เกิดอะไรกับโต๊ะฉันเนี่ย ใครมาทำกับโต๊ะฉันแบบนี้เนี่ย
สมน้ำหน้า อยากเก่งนะใช่ไหม นี่แหละบทเรียน
คุณเองเหรอคะคุณอาย ทำไมคุณต้องทำแบบนี้คะ
ก็ใช่ไง ก็เธอกล้าอวดเก่งอวดดีกับฉันไง แล้วยังจะมีหน้ามาถามว่าฉันทำทำไม
ถ้าเป็นแบบเนี้ยฉันจะเอาเรื่องเนี้ยไปฟ้องท่านประธาน
ใครจะกล้าทำอะไรฉันล่ะ ฉันเนี่ยเป็นถึงเลขาท่านประธาน แล้วก็มีพี่ชายเป็นผู้จัดการใหญ่ เธอหรือฉันกันแน่ที่จะตกงานน่ะ
นี่มันอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
พี่แปะ ก็เย่พนักงานคนนี้มันแกล้งอาย พี่แปะต้องไล่มันออกนะคะ
คุณแป๊ะคะดูสิคะเนี่ยคุณอายอะทำแบบนี้ได้ยังไงฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
อายทำไมสภาพเป็นแบบนี้ โต๊ะเละเทะไปหมดแล้วเนี่ย
พี่แปะต้องไล่มันออกนะคะ ถ้าพี่ไม่ทำเนี่ย อายจะไปฟ้องท่านประธานเอง
ใครจะไล่ใครออกเหรอครับ
ท่านประธานคะ พนักงานคนนี้แกล้งอายค่ะ ท่านประธานต้องไล่ออกเลยนะคะ
อาย พี่ว่ามันเกินไปแล้วนะ
พี่จะไปเข้าข้างมันทำไม มันไม่ยุติธรรมเลยนะ
ไอ้ เธอไปทำอะไรคุณไอหรือเปล่า
พี่ก๊อตคะไอไม่ได้หาเรื่องคุณอายเขาเลยนะคะมีแต่คุณอายอะมาหาเรื่องไอก่อน
เดี๋ยวนะคะ ทำไมเธอถึงเรียกคุณก๊อตว่าพี่
อาย แกไม่รู้หรอกเหรอว่าคุณไออ่ะ เป็นน้องสาวท่านประธาน
อะไรนะ พี่แป๊ะ คือ เออ คืออายไม่รู้ค่ะว่าคุณไอายเป็นน้องสาวของท่านประธาน คืออายขอโทษนะคะ
คุณไอครับผมต้องขอโทษจริงๆเลยนะครับแล้วก็ผมต้องขอโทษคุณก๊อตด้วยและผมสัญญานะครับว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่แป๊ะ คุณอายคงไม่รู้ว่าไอเนี่ยเป็นน้องสาวพี่ก๊อตเพราะไอมาฝึกงานแค่ตำแหน่งพนักงานธรรมดา ผู้ไม่รู้เนี่ยย่อมไม่ผิดนะคะแต่คุณอาย ไม่สมควรที่จะเป็นเลขาของพี่ก๊อตต่อไปค่ะ
เข้าใจแล้วครับแล้วผมจะหาคนมาแทนตำแหน่งนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ
ถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้ว ผมขอไปประชุมต่อกันนะครับ ไปไอ้ เออ คุณแป๊ะครับ
ครับ
ฝากจัดการเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ได้ครับท่านประธาน
พี่เป๊ะทำยังไงอะ
แกหาแต่เรื่องอ่ะ บอกแกแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ